รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี ครูบาธรรมชัย องค์บุญแห่งเมืองล้านนา จัดพิธีอาบน้ำมนต์กลางแสงจันทร์แบบล้านนา ศิษยานุศิษย์นับพันคนร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ ส่งผลให้จอดรถยาวเป็นกิโล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่สำนักสงฆ์ธรรมชัยแผ่นดินทองคลองสิบ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ศิษยานุศิษย์นับพันคนจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งศิลปินดารา ศิลปินตลก รวมถึงชาวต่างชาติจากหลายประเทศ หลั่งไหลเข้าร่วมพิธีอาบน้ำมนต์กลางแสงจันทร์ โดยมีครูบาธรรมชัย องค์บุญแห่งเมืองล้านนา พระครูสุชัยธรรมนันท์ เจ้าอาวาสวัดศรีพันต้นจังหวัดน่าน และเจ้าสำนักสถานธรรมธรรมชัยแผ่นดินทอง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีอาบน้ำมนต์แบบล้านนาในคืนเดือนเพ็ญ มุ่งหวังให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าถึงวันสำคัญนี้ที่หนึ่งปีมีครั้งเดียว วันนี้ได้มีลูกศิษย์ทั่วสารทิศที่ทราบข่าวทางสื่อออนไลน์และกลุ่มไลน์ กลุ่มสายบุญหลวงพ่อครูบาธรรมชัยซานต้า ก็หลั่งไหลกันอย่างคับคั่ง ทำให้ส่งผลให้รถติดจอดยาวเป็นกิโล โดยในวันมาฆบูชาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม อาบน้ำมนต์ ได้ตั้งโต๊ะหมู่อัญเชิญพระพุทธรูปมาไว้กลางแจ้งบริเวณลานกว้างหลังสำนักสงฆ์ธรรมชัยแผ่นดินทอง ก่อนมีการจุดเทียน ให้เทียนน้อยส่องใจใสสว่าง ส่องนำทางพบธรรมนำสมัย ให้ได้เห็นดวงธรรมผ่องอำไพ น้อมดวงใจถวายครูบูชาธรรม สำหรับน้ำมนต์ที่นำมาอาบนั้น เป็นน้ำมนต์ที่พระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้าสิบหก รูปในจังหวัดน่านร่วมปลุกเสก สวดมนต์ข้ามวันข้ามคืน เพื่อให้น้ำมนต์นี้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ก่อนนำมาอาบปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในคืนพระจันทร์เต็มดวงถือเป็นการเสริมบารมีให้เต็มเปี่ยมให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดแสงสว่างและความสำเร็จสมหวังสุขภาพแข็งแรง โดยมีครูบาธรรมชัยองค์บุญแห่งล้านนา เป็นประธานอาบให้ด้วยตนเอง ถือฤกษ์พิธีเริ่มอาบน้ำมนต์ตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา พระครูสุชัยธรรมนันท์ครูบาธรรมชัย เจ้าอาวาสวัดศรีพันต้นจังหวัดน่าน และเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัยแผ่นดินทองกล่าวว่าการอาบน้ำมนต์วันเพ็ญหรือการอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนั้นก็ยึดโยงกับการทำน้ำมนต์คืนจันเพ็ญการอาบน้ำมนต์จันเพ็ญถือเป็นความเชื่อของคนแต่โบราณเชื่อว่าเป็นการนำธาตุน้ำมารับแสงจันทร์ในว่าธาตุน้ำในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะซึมซับเอาพลังงานจากพระจันทร์ช่วงเต็มดวงไว้อย่างเต็มที่ เชื่อว่าเมื่ออาบจะเป็นสิริมงคล และก็เชื่อว่าจะยิ่งดีหากมีการนำน้ำมนต์ที่ได้บูชามาจากผู้มีสัพพเวทวิชา คณาจารย์อย่างครูบาธรรมชัย เป็นผู้กำกับวิชาอาบด้วยตัวท่านเอง เชื่อว่าจะทำให้น้ำมนต์นั้นยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนักแล การอาบน้ำมนต์กลางแสงจันทร์เนื่องในวันมาฆบูชา เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พระจันทร์เต็มดวง เพื่อมีบารมีเต็มเปี่ยมให้เจริญรุ่งเรืองมีความแสงสว่าง ตรวจเช็คดวงชะตากับองค์บุญแห่งเมืองล้านนา สำหรับศิษยานุศิษย์ที่จะเข้าพบครูบาธรรมชัย เจ้าอาวาสวัดศรีพันต้น อำเภอเมืองจังหวัดน่าน และสถานธรรมชัยแผ่นดินทอง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เปิดรับบัตรคิวเวลา หกนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จำนวน สองร้อย คิวต่อวัน หนึ่ง คิวต่อ หนึ่ง คน งดการจองคิว รับบัตรวันต่อวันเท่านั้น หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ เฟซบุ๊ก ครูบาธรรมชัยจังหวัดน่าน หรือแอดไลน์ Open Chat ไอ ดี ไลน์ สายกลุ่มสายบุญหลวงพ่อครูบาธรรมชัยซานต้า ภาพข่าววจนะชัยวาจาพารวยรายงาน